เนาะพี่น้องอันนี้เฮาก็สิมากวดเครื่องว่าที่เฮาซื้อมานี่ถูกต้องแล้วบ่เนาะ
สิมาไล่รวมเครื่องที่เอาจากร้านแม่ป้าว่ามีหยังแหน่
โลทางก็มาหอด นี่ เออสาวซองแรงซามติ อ่ะอันนี้แก้วไปซื้อแนวกิน
ขอบคุณค่ะ
เอาเนี่ย หนึ่งสอง สบายดีจือบ่
จื้อ
เป็นไผ
จักแล
จักแล เขาหนึ่งกินเองบ่ ไผหนึ่งให้กินจ้ะ
เอามาให้แต่ข้าวของกินบ่เอามาให้
เออเขาเอาให้แต่เขาเออน่ากินเขาบ่ให้ เนาะพี่น้องอันนี้เฮาก็สิมากวดเครื่องว่าที่เฮาซื้อมานี่ถูกต้องแล้วบ่เนาะ อ่ะ ยังไง
หมี่ดำห้าแก๊ส แก๊สซาวห้า
เออมีด้านหนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
อ่า
เป็นแสนซาวห้าพัน แล้วก็ไวไวสองแก๊ส
อ่า
แก๊สหนึ่งสี่สิบหกพัน
อ่า
เป็นเก้าสิบสองพัน แล้วก็ไข่ไก่
จักแตะ
ห้าแตะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
อ่า
เท่าใด แสนหนึ่งบ่
แต่หนึ่งเศร้าพัน
แต่หนึ่งเศร้า
แตะหนึ่งซาวพัน ถูกแสนหนึ่ง แล้วก็นมเล็กตาซอย
สามแก๊ส
สามแก๊ส แปดสิบห้าพัน
หนึ่งสองสาม
รวมหมดสองแสนห้าสิบห้า ปลากระป๋องสามแพ็ก แพ็กละสี่สิบแปดพัน ถูกอยู่แสนสี่สิบสี่พัน รวมหมดเป็นเจ็ดแสนสิบห้าพัน
อ่าเจ็ดแสนสิบหกเพิ่นรูดให้พันหนึ่งเนาะเป็นอันนั้นนะ เจ็ดแสนสิบห้าพันถึกแล้ว อันสำหรับหารที่หนึ่งบัดนี้หารที่สองไปซื้อหารแม่ทิพย์เนาะ
สิมาไล่รวมเครื่องที่เอาจากร้านแม่ป้าว่ามีหยังแหน่ หนึ่ง มีแป้งนัวห้าถุง
หนึ่ง
กวดเบิ่งดูครบแล้วบ่
สอง สาม สี่
สี่ห้า
ห้าห้าทงพี่น้อง
ถุงแปดพัน พอดีเป็นสี่สิบ แล้วก็เกลือสิบถุง
ตัวนี้เป็นเศร้าพัน
ถุงละสองพอดีเป็นซาวพัน แล้วก็เสื้อนอนแสนสามสิบหนึ่งอัน แล้วก็เสื้อบวกส้งแสนหนึ่ง แล้วก็ซิ่นห้าผืน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เป็นแสนหนึ่ง เกิบซาวพัน
คู่หนึ่งเนาะพี่น้อง
ผ้าห่มแสนหกสิบสองผืน
พื้นหนึ่งแปดสิบพัน
หมากเผ็ดโลหนึ่งโลสี่สิบห้าพัน แล้วก็สาดผืนหนึ่ง
หกสิบ
ผืนหนึ่งหกสิบ รวมหมดเป็นหกแสนเจ็ดสิบห้าพันกีบ
เนาะพี่น้องนอกจากนั้นเนาะนอกจากเครื่องอีแม่หั่นอีแม่แล้วก็เฮาก็ได้ไปซื้อขนมเพิ่มก็คือสิบถุงเนาะก็คือราคาแสนสามพันกีบแล้วก็ผ้าไหมเหี่ยหกแผ่นซื้อไว้เรียบร้อยแล้วเนาะก็คือ สองแสนสิบเนาะซึ่งตกแผ่นอ่าสามสิบห้าพันที่แรกไปต่อราคาเขาแต่ว่าอีต้นเขาก็เลยแบบว่า <laughs> ให้เขาจำเก่าเราก็คิดยากอยู่ว่ารุดหรือบ่รุดเนาะแล้วก็อ่ารวมทั้งหมดก็คือจะเป็นสองล้านสามแสนสามพันกีบแล้วก็ทิพย์ก็เคยซื้อปลาแห้งมาไว้เนาะก็เตรียมสิไปช่วยเหลือแม่เฒ่านี่ก็ซื้อมาแสนเจ็ดสิบพันเนาะอยู่คลิปเลาะตลาดสวรรค์ตอนที่ว่ามีสัตว์ป่าเนาะรวมก็คือจะเป็นสองล้านสี่แสนเก้าสิบพันกีบแล้วก็เงินก็จะเหลืออยู่ที่แปดแสนห้าสิบแปดพันกีบแต่ว่ายังมีเอ่อเครื่องที่เฮาบ่ทันได้ซื้อเนาะมื้ออื่นก็สิซื้อเพิ่มก็คือมีตะปูเนาะซื้อผ้าไม่มีไม้เหี่ยไปไปก็ต้องมีเหล็กตะปูสำหรับตอกเนาะก็สามพันแล้วก็มีน้ำมันรถก็สามแสนเนาะพี่น้องแล้วก็อีกสามแสนก็สิให้อ่าแม่เฒ่าที่ว่าเพิ่นตาบอดเนาะอันนี้เพิ่นระบุมาเลยเนาะก็คืออ่าป้าป้าแอ้เพิ่นระบุมาเนาะว่าให้แม่เฒ่าสามแสนกีบถ้าจ่ายตามนี้ก็คือจะเหลือ
สองแสนสามสิบแปดพันกีบ
ตัวนี้ก็สิอ่าเบิ่งตามตัวจริงเนาะว่าสิให้แม่เฒ่าอ่าที่ว่าเราจะไปสวยเพิ่นนี่ก็คือแม่เฒ่าอิหยังวะ
ลืมเลยจะเฮิงเลย
จักเลาชื่ออิสัง
มันบ่ฮู้
แม่เฒ่าบ่จื่อชื่อเนาะที่ว่าเพิ่นอยู่คนเดียวหั้นเนาะพี่น้องอายุหกสิบห้าปีหั้นเนาะที่ว่าบ้านเพิ่นทรุดโทรมหั้นก็คือจะเหลือเงินสองแสนสามสิบแปดพันกีบเบิ่งว่าสิให้เพิ่นหมดบ่หรือว่าอ่ามันมันมีคนอื่นอีกบ่หั้นนะก็เบิ่งตามตัวจริงเนาะแต่ว่าเงินถ้าจ่ายตามนี้ก็คือจะเหลือสองแสนสามสิบแปดพันเนาะอันนี้ก็ถ้าเบิ่งในคลิปต่อไปเนาะอ่าก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องที่ว่าทำบุญผ่านช่อง thip channel แล้วก็ผ่านทีมงานของเราทุกคนเนาะมื้อนี้ก็จะออกเดินทางไปช่วยเพิ่นเนาะตามที่ว่าได้กำหนดไว้ก็ขอให้พี่น้องมีแต่สุขภาพแข็งแรงความเจ็บได้ความไข้อย่ามีขอให้ชีวิตมีแต่สิ่งดีเข้ามาแล้วก็ขอให้เจริญไปเมื่อหน้าเด้อพี่น้องขอให้ถูกเลขถูกหวยเด้อเนาะซึ่งตอนนี้ก็หลังจากที่แบบอันน่ะตื่นมื้อมื้อวานนี้เนาะเตรียมของเรียบร้อยแล้วก็บอกน้องชายแบบว่าเอารถไปเช็คเนาะเพราะว่ารถโคกๆคักๆมันเป็นหยังก่อนรถหาดำ
บี้แตกพี่น้อง
บี้แตก
บี้แตกมันสองขางเลยบี้หน้า
เออบี้แตกเท่าใดก็
สองแสน
หมดสองแสนแล้ว <laughs> แล้วก็อ่าตายกับไอ้แก้วไปอะนะไปหับเงินเนาะไปหับเงินแฟนคลับฝากมาเนาะแล้วก็ตอนนี้เฮาก็กลับมาเฮือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เตรียม
นี่บ่สูตรแบบนี้ก็กิโล
เครื่องกำลังสิไปสวยก็คือแม่เฒ่าวันบ้านปะตุงนั่นเองเนาะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อ
เราจะซื้อชุดอันนั้นให้แม่ป้าเรา
เอ้าวิสัยมันยังคือ
แฟนคลับแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่
กัน
ฝากเงินมาช่วยเหลือไปค้นขึ้นบัดนี้นี่เนาะ
กาที่หนึ่งดีมาก
ที่เพิ่งจะตัดวิดีโอแล้วเนาะพี่น้องก็เลยแบบว่า
โอ้เอาผู้เดียวแล้วเนาะ
กำลังอันนั้น
เอาหาแก๊สหรือว่าสิคนแต่ละแก๊สบ่
พากัน โลทาก็มาหอด เออ
งานแต่ทีมงานเสร็จอ่อนเนาะ
เออ
เที่ยว
มันได้ตาย
ตอนนี้เขากำลังกำลังเคลื่อนเครื่องเนาะพี่น้อง
นักสนอนนักนักสนอน
ไข่ได้ใช่เหมียนใช่
ไข่เออเอาใส่แก๊สแล้วก็เดี๋ยวไปหอดห้องซี่แล้วเอาขี้แกบใส่ เอาขี้แกบใส่ตืมมาให้มันนั่นน่ะ
เครื่องมันจะโคราชบ่ เออไปให้เขาบ่
ใส่ อุ้ยไอ้แก้วเขาแย่มันรู้ได้จะเห็นนะ
บ่รู้หรอก ปลอดภัยที่สุดที่ใจ
ปลอด ปลอดภัยที่สุดคือแตกไหมคำว่าจังได
เขาแตกบ่
บัวเอาเขาไปยังแตก เลยตายไปเลย
เครื่องจะมีอะไร
เออเอาเอาเมียนได้ใช่เนาะ บ่ไปเมียนเนาะแก เออให้ตาย
แก๊สน้อยกว่านี้
บ่บ่
หักษาให้ตายหักษา
มีใส่แก๊สตัวนี้
บ่บ่ใส่ใส่ทั้งนอกนี่แหละแต่ว่าเฮาไปหอดห้องซี่แล้วเอาขี้แกบใส่พื้นมัน
ใส่ก็ได้สิครับ เอาเสือเอาแพะใส่ก็ได้เอาแพะใส่ก็ได้ อีแกบมัน
ฮะ
โอ้จะโตตาย
ก็เปื้อนรถแล้วเว้ย
สิเปื้อนได้ได้บ่ได้ใส่ลาย
ไปสิไปดูขี้จับขี้แกบอีกมันก็ข้างค่ายจัง
โอ้ยมันอันนั้น
เอาผ้าเอาแพะใส่ก็ได้นะ
เด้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  สินนี่บ่พอดีมันสิแตก
อ่ะจะล้มเดี๋ยวเขาแคบก็ได้มันมันถือแดดมันสิเหนื่อย
กินแตก
บ่มันสิเหนื่อยซังขนมอันนั้น
มันขนมช็อกโกแลต
มันมีช็อกโกแลต
แล้ว
เออ
เคลือบ
เสบ่
เออนี่เด้ก็เอาใส่กันนี่ทงเป็นนวกกับอันนี้ซะมันจึงบ่เพี้ยน
เนาะ
เออมันเลยด้า เอาอันนี้เด้
เพชร มันนี้ก็มีหมกเพชรเนาะพี่น้องหมกเพชรกับแตงนัว
มาเพชรที่มันลูก
เครื่องเราได้อยู่ในไซคือบ่ใส่ท่งเครื่องนำกันสไตล์
เพชรหรือว่าอะไรหมกเพชรป้อมบ่เจ้าเจ้า
เครื่องเสือแล้วค่ะนะ เออกระซินกระใส่น้ำกันเลย
เต็มแก๊สอะเนี่ยพี่น้องบัน เด้อเด้อบ่ดำสิหยกเด้อบัด
มันแม่ทองดำ
หน้า
นักได้เลย นักได้
<laughs>
นักอะไร อะไร
ไปหน้าซองกำลังซัก
เออสาวซองแรงซามติ <laughs>
ยก ได้ยัง พ่อลูกเลยพ่อยังบ่ได้พ่อลูก
เอาสารนี่เอาไปแหลบๆข้างในเดี๋ยวมันสิปิวตัวเขาใน เออเอาอันนั้นเต่งก็ได้
ของแม่เฒ่านะคนเดียวบ่นี่
เออเอาอันนั้นเต้งเอาเออเออนม
โอ้เบิ่งเด้อยังยังมีผ้าไม่เหี่ยกับเขาอยู่เด้
เอาไปเหียกอะ
อันนี้
เอาปงๆใหญ่ๆไปก็ได้มันจึงบ่อันนั้น
มันก็สุดเด้นี่
สุดอยู่มันบ่ได้ยาว
เอาเอา
โอ้ความละเอียด แต่เป็นควงเอาบ่เป็นควงมัน
เอางุ่มลงเลย
บ่นี่นะเฮ็ดเสลียงมาแบบนี้นี่
ได้ได้ได้มันผ้าไปเหียมันสิยากยังไงค่ะทำนี่
ว้าความละเอียดสองเมตรปลาย
อันนี้ก็ยังนะ
บ่ก็ควางลงมาจังนี้ก็ได้
สามเมตร
เออบ่ได้เฮาจังเฮ็ด
อยู่
คันเฮา
เอาคืนและไข่ของครับ
บ่อยู่นอกใส่อยู่นอก
บ่ไว้หั่นแหละ
บ่แตกดอก
อุบน้ำแพนด้าเด้ บ่ได้เห็นซี่มันเม่นเนี่ยมันนอนแถวนี้
บ่ได้ว่าแต่แพนด้าแหละ
นี่กำลังออกเดินทางแล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันได้กินข้าวเดี๋ยวเราสิไปแวะเอาอะนะผ้าไม้เหี้ยเนาะแล้วก็ไปซื้อแนวอยู่แนวกิน แล้วก็ไปเอาข้าวสารแล้วก็เดินทางต่อเนาะพอดีทางข้าวสารก็เป็นทางไปพอดีเนาะ
วันนี้ทีมงานก็ใส่สีเหลืองเนาะมักจริงมีแต่ดอดกับดอด
เออ อ่ะอันนี้แก้วไปซื้อแนวกิน
ขอบคุณค่ะบ่ได้ลง
เสือมันพอได้ซ่องขาบได้เสาเสาเที่ยง แล้วก็ไปบอกมัน อันน่ะเจ้าของหานเนี่ยว่าเขามาเอาอันเครื่องแล้ว
เจ้าเจ้า
จะแฟนใจเงินเรียบร้อยบ่
มาน้องตายเอาน้องตาย
จ่ายแล้ว
เอ้ยเฮายังไอ้แก้ว
ไป
จะได้ทำ ไป จะได้มีเปลืองให้อยู่มีเปลืองวะ
เออสิเอาร่วมแบบนี้นะ เออไปนี่ก็ได้แหละ
มาทำแต่ขวบเอา เดือดขยะเลยว่า ส่งคนฮอดแต่ไม่ส่งคนด้านซ้ายมาไทย
อยากเข้าไล่อยู่ปะ
ซ้ายกะลี
ไปเลยไปเลย
ไปบ้านไหน
ไปปะตง
ฮะ
ปะตง
ตุ้งนาหวาบ่
แม่นแล้ว
เป็นใบแสนใบหาสิบ ยอดเราได้ผู้ใดเจ้าของข่าวเก่า
ไอ้ข้อหาว่า ได้นะหมูมันย่อซอยกันสิย่อเองนี่ล่ะ
เจ๊แก้ว เป็นย่อเขาเองบริยาก
จบเลย ไอ้คือละสอบบ่หรือสอบเดียว
เอา
ฮะ
กัด กัดกันก็ได้
ไอ้ก็ได้ เฮ้ย
ใส่ที่กระเทศลงตัวมัน
สองสอบบ่
เจ้า
เอาเอง ลองก็ได้คนซีลง
เออเขาเจ้านี่
เจ้าเมื่อต้นมัดทะเลได้ที่เดียวกันเจ้า
น่า
เจ้าบ่ลาย
นี่หน้าข้าเจ้าแซ่นี่
เออมือนาก่อน แซ่อยู่ทางใดก็ไปถ่ายทางนั้น
ปึ๊บ
เอาเนี่ยไปวัดไปแป้งเรื่อง
วัดอ่ะ โอ้แม่น้องดี มันติดใจ
โอเค
ขนาดเนาะแม่น้องดี เบิ่งลำเรา คนกามมึงใหญ่ขนาดนั้น
ยางว่าคุม ต้น
กินข้าวก็จะ
ต้นจึก
ไม่ดูอันสีแหงมีปะ
มีสีแหง
แสบได้สุพอสมเนี่ย
ใช้จิบเขาไหม พอนั่งปั่นกินสองคนคือมันเซิง
อ่ะมึงก็อยากกินปะ เอาหาว่ากินข้าวแล้ว
เอาจิบเขามาตั้งนั่นนี่
เอาที่ข้าวมาค่ะเลย
ถึงโมงมันชีวิตโมงแล้วบ่
คือแอมมึงไป
โอ้ โอ้กินแต่เสาก็ใช่ กินข้าวปั่นก่อนไอ้ซ่า
ให้แม่มึงเขิงบ่เนี่ย
กินข้าวบ่มีแจวมันลด มันบ่อยากอิ่ม
กูว่าอยากเอาแจวในเฮือนเฮ้ยยาเรายังไม่กินปลาแดก
อืม
แจวก็มีได้นางแน่
เพื่อมขาดนะขาด
ไก่ก็เป็นโต๊ะโหโต๊ะเช่าพัดโห มันสิกิน
เอากินแดงเอามาทำไม
ใช้ตีนไก่
แกะเอามาแม่เนี่ย
บ่ตีนไก่
แกะแกะแกะอ่ะ จะอยู่ทางนั้น
แกงซูเปอร์ดีบ่
ไก่ก็เป็นโตว่ะ
อืม
อ่ะก็เป็นโต๊ะเลยนะ
ไอ้กับเป็นโต๊ะ บ่มีมือจะแกะ ปิดก่อนนะพี่น้องเนาะบ่มีมือแกะแล้ว
จะให้ไพ่อันนี้
อือเด้ใช่ปะนี่
ตามธรรมดาผู้ขับรถผู้เผากินก็ได้ ผู้ขับรถก็ซอขนาด ยิวคือกันไหมจ๊ะ
ขับรถบ่มีปาก
บ่ได้เอามานำเลย
ปากบ่ได้มาน้ำเนาะอยู่นำแม่อีซ่าเหรอ เมียก็ฮัดห้องเพลงอยู่แล้วอยู่เฮือน
เออเมื่อเช้านี้ก็ห้องวะ
ดูแล อยากยันว้าเฮ้ย
เอาละเว้นหอ
ห้องได้แล้วติ กีเขาเนี่ยกะกีอะไรยัง
ลืม ลืมมองเจียงเหมือนแก้ว ชนะได้แค่ไหนเนาะ
เอาตับบอลบอลหรือเอาไตมัน
ไม่ใจไม่ตับสมะ
อืมเอาหมดโตเนี่ย
อะไรก็ได้ จะได้บ่มีแจวแจวก็เป็นชื่อบ่
แก้วเด้แม่เอาหับมาให้ในซ้าย
แก้วซื้อ
บ่ที่เขา
เบียร์ไม่เลยว่าจัง
คุณระบบมันใจได้ที่เพื่ออยากเขา
นะ
บอ
กินข้าวปากกินตายังเห็น
ว่า พอบ่เลย ใจนี่
ฮะ พอแล้ว
เออ
กินกันตาย
กินบ่บ่ตาย
เบอร์กินจะมาตายจนเขาที่มันตีบเลย อยากได้ด้วย นักตายเอาไทยเก็บเนี่ย
นี่เขา
เวลาที่อยากเก่านะครับเก็บหัวครับ
อืม
เมื่อยว่าว่ากันนะ
เขาผ่านอันนี้เป็นตัวอย่าง ทีมงานยิ้วเขาเนาะพี่น้อง
การกันเด้อพี่น้อง
ซูเปอร์กับพ่อซูเปอร์
ข้าวเช้าบวกข้าวเสียงเดียว
อืม
จักแม่มาจากคน
มากก็พอแล้วไม่หาไปกินหรือว่า
มากับพ่อมาพี่น้องเอ้ยหิว สิเว้ายังคน
บ่ได้บอกเราล่วงหน้าที่ว่าสิไปมื้อเช้า
ไปแล้วจะเอ๊ะบุญไปอยู่บ้าน ครับ
บ่ไปใช้บ่ได้ดอก
จะเช้านั้นเราไปบ่ได้ดอก บ่อยากไปไทยเลยมึงไป ไปเฮ็ดซ่องนะอีนางว่ะถ้ามึงอยากบ่อยากเฮ็ดซ่องมึงไปกรุงเทพพอ
ก็บอกใกล้เนาะ
การสวงเรือ ของรัฐบาล
การสวยเรือ
การสูง
โอ้ยการช่วยเหลือปัดโอ้โห
ส่งเลยค่ะ
ทีมงานอ่านว่า
ของรัฐบาลและประชาชนญี่ปุ่น
การช่วยเหลือ
สวยเรือบ่เนี่ยนะ
เออ
ช่วงเหือมันใช่อีก โอ้ทีมงานนี่กิ๊ก
มีทางลง
ทางน้องพี่น้อง
สั้นแห้งเนาะ
สั้นขนาดพี่น้องไหม
บ่ได้เบรกได้นี่มีแต่จับมันขึ้น
โบเบกกะยา
เบิ่งเบรกซอยมันแค่จับ
คือบ่บัก บอลทางคืนเลยนะ
ฮะ
คือบ่บอลบักบอลทางคืน
โหอันนี้สั้นกูว่าอันนั้นอันนั้นมันสูงสุดมันนั่นยาว
มันมันโค้งแล้วตัวนะ
อันนี้บ่สูงกว่าหมู่
อ่า
ฮะ
ต้นนี้ละสูง
ส่วงแม่น้องดีมอัน
มันมีบ่หัวสูงคือว่ามี
มาดองอัน
มืดมันมืดแล้วมืดแล้ว
มีหัวตะป้องติกว่า
มาดองเทาโลนนะเด้
เอา
สั้น
แดงเขียวเลยนะ
สั้น
หัวตัวไปตะป้องอะตัวใดก็
ต้นนี้
จนลูกจนลูกอ่ะนะ
อันนี้นี่บ่ต่ำกว่าสี่สิบห้าองศานี่เกินนี่อันนี้มองนี้เกินนี่ต้องมันประมาณ ห้าสิบกูบ่จักเนี่ย ความว่ามันสั่นพี่น้อง
ดูมันสะ
ฟังเสียงรถ
สัตว์ติงลิงติงลิงอยู่พี่น้องเอ้ย
รถนี่ต้องดี
นี่มวนพี่น้องสั่ง โหลดดี
โอ้คันเบรกมาอยู่คันโอ้ย
อันนี้ก็ฮอดบ้านน้องเบ้นใหญ่เนาะพี่น้อง
สีลง เออเมื่อกี้น้องเป็นหน่อยป่ะ
โดย
บ้าจะมาโดยมวนแล้วก็ได้ยินเสียงโดย หมดเลย เป็นหินหักแต่ว่า เพราะว่าบัดน้ำสอบไฟมันเนาะ แกโอ้เชียวได้เพิ่นวะ
เสียว
ตื่นเอาตื่นรถ จำบ่อยู่น้ำพุเชียว
บ้านโน่นหางมีพี่น้อง
เอามาเบิ่งกันเลยเนาะว่าสิหังมีแท้บ่ หังรีพี่น้องรัก แต่ลังเฮือนลังบ่ใหญ่
เออเห็นเขากับบริเขาป่ะ
เขาบ่ได้เข้านะมันโรงเรียน
ไปเฮีย เอ้ย
ไปกวดคุดเขียนนี่ยังบ่มีแห้งคุดอยู่แล้ว
เสร็จ
เอ๊ะไข่
บึ๊บ เป็นยังพี่น้อง
ไข่ไข่ไข่พี่น้องไข่
ไข่ไข่ไข่
เมื่อนี่จะ ถ้าถ้าเบิ่งบัตรตอนนั้นย่อแล้วพี่น้องว่าไข่สิแตกหรือบ่แตกค่ะ ผมบาทจังบาทยังนอนนี่ พูดบานบ้านต่อนาผมเห็นบ่รังสีแดงๆอยู่
อุ่น <laughs> จือหอดบานตะนา
แม่น้องดีไง
บ่ลงทางหลุมบ่ ลงทางหลุมไปได้
บ่
อืมไปยัง
มันมัน บ่
อืมกูอยากเด้เนาะ
เอ๊ะครัวนี่หักได้ดำ
รอเศร้าเศร้าเศร้านะถอยถอยถอย
เบิ้งมันอะไรยิงเง
ถอย
ทางนะคะ
ลงแห้งแล้วเนาะ
อ่ะถอยถอย
สุดก่อนเขาลงนะครัวนี่คือว่า
มากูสิลงบ่
เขาคือลง
โอ้ยจะกินลงไหนจ้า
โอ้ลงเห็ดช้าง <laughs> อันนี้แห้งขากแห้งที่ลงหอนโหลด <laughs> หุ่นบังดูความมันนั้นยังสิกะไป
เอาไว้ลงครัว สุดก่อนเขาไต้คือว่าเอามันสุดแห้งแล้วสุด
เด็กเขาบืดเนาะดำเนาะนี่เนาะ
หอดแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาจะสิออกแต่ถ้า
ขามขั้วนี่ไปกับแมน แต่
นี่
อ๋อห้อยรถไทยนะ
ว่า ขั้วนี่มันอันนี้แห้งแล้วเอาความไป
เอาจะลง
บ่ได้ใจครัวพี่น้อง
โอ้
ตอนเขามาตอนนั้น
เอ๊ะคุ้มผักนี่
เขาจะได้ขุดเอาได้นี่นะ
พุดยังห้อยรถไทยพุ่น
มันมันปวด
ป้าผมดูพี่น้องสั้นขนาดมาช่วยเรือ
มาเบิ่งใจซูเฟอร์
อ้าสั่น
ความลำบากเนาะพี่น้อง
อืม
กับทีมงานฮะน้องดูพี่น้องแม่น้องดีมบ่ได้หันใจ กัดใจ
อาลีบ้าง
เดี๋ยวข่าวได้
กัดใจกัดใจ ขนาดกัดใจยังเว้าอยู่แหวะๆไปเลย
ดีเนาะความว่า
กันใจทางหูดัง
มันส้มแห้งอะไรผูกป้าตก
เออมันหักเลย มันหักเลยเนาะมันตก
อืม เบิ่งแห้ง
เขาไต่ได้สุดก่อน
เนาะพี่น้อง
เขาลงบ่หรือเขาไต่เขาลงเนาะ
ไตข้าไปหัน
ไต่บ่
ไปทางผีข้ามาหันไต บอเฮาลง แต่แล้วก็ลงตะบิดว่าสิไปทางนั้นแล้วกลับคืน เอ๊ะพี่น้องฮอดแล้วอันนี้เฮือนเอ้าคือสิบ่อยู่คือเก่าอีตินี่เฮือนหลังนี่
มันบ่อยู่
บ่อยู่เนาะ
บ่อยู่
สิแม่นเพิ่นไปไสวะ
เต้ากับบ่อยู่กันว่าจะเป็นยังไงบ่ได้
บ่มีผู้ใดอยู่ซั่นแล้วเนาะ
แม่เฒ่านี่ก็จะว่าเป็นยังไงหมูแดงบ่จ้ะ
บ่ว่าที่เขาเห็นอยู่นะ นี่เนาะพี่น้องแบบว่าเฮามาแบบบ่ได้บอกบ่ได้กล่าวไผเลยเนาะ
เขาจือรถให้แหละพวกเพื่อนค่ะ
ใช่ค่ะอยู่บ่เฮือน
คันเขาบ่อยู่ เออเดี๋ยวแล้วนอน
เด้โอ้แม่เฒ่าอยู่
นอนตันคันได้
พุ่นแม่เฒ่าแม่เฒ่าอยู่เนาะทุกคน
นอนตันคันใดเลย
ถอยไปไกลๆโลด
เอาหัวไปก็บ่ได้บ่
ต้องเอาถอยกดเขาได้เนาะนี่
พอไปยังคน
พุ่นแม่เฒ่านอนแม่นเล่าปะ
คือเอาคลิปคลิปตัวท้ายแล้วตอนนั้นได้ไหม
นอนเนาะทุกคน
หวานแค่นี้มา ไม่ได้เจอเสียงไหน
สบายดี
เด้อพี่น้อง ได้แล้วเพื่อนจะเก่าอ่ะ
นี่พี่น้องน่ะ
สบายดีไหมเท้า
โอ้ตาย สบายดีเป็นยัง
ได้
บ่สบาย
บ่สบาย เออ
เท้า
ชื่อทีมงานได้บ่แม่เฒ่า
จือบ่
จื้อ
เป็นไผ
จักแล
จักแล <laughs> จือเลยค่ะจักแล <laughs> เออ อันน่ะ
เลือกพักไม่ตาย
<laughs> เอออยู่คนเดียว กินข้าวแล้วบ่
มีหยังกิน
บ่มีหยังกิน เออ
เอาเรื่องหมูอ่ะ
ได้ ข้าวหนึ่งกินเองบ่
ฮะ
ข้าวหนึ่งกินเองบ่
พูดลูกน้องเพื่อนในเขา
ฮะ ไผ่หนึ่งให้กินซะ
เรื่องกิน
เออข้าวหนึ่งแล้วมาให้กินบ่
มาแค่เขาบ่มีของกิน
ฮะ
เอามาให้แต่เขาของกินบ่เอามาให้
เออเขาเอาให้แต่ข้าวเออน้ำกินข้าวบ่ให้เออ
ตายแล้ว
นี่เนาะตอนนี้หอดเรียบร้อยแล้วพี่เนาะ
โอ้ยถามแต่หักมาเดี๋ยวนี้
เออ
เอ้า
เอ้า
มาวันเอ้าก่อนนะเลย
บ่
โอ้ตอนนั้นมาเห็น
อันเฮือนอันนั้นเพิ่นก็อยู่บ่เฮือนผู้ตาบอด
อยู่
เออแล้วก็เฮือนตัวนั้นเด้เฮือนที่ว่าผู้หนึง
เงินตอนนั้นพูดไปบ้านหอ
เออเข้าไปซัง
พยายามแม่เพื่อน
อันผัวหันเป็นบ่าบ่หรือเมีย
แม่หันใจบ่เต็มเด้อบ่ได้บาดอก
โอ้เมียเมียหันบ่เต็มผัวได้สะตาบอด
หัวตาบอด
เอารับ
เออบัดไปอะฮอนี่ไปจังได๋ซะ
เออมันเย็นๆก่อน
ฮะ
ไปจังได๋ซะไปฮอหัน
อ้าวจูงเมียเมียจูงผัว
เออ
จับอันนี้
เออใช้หมูเจ้าไม่ใช่หมด
หายหมด
<laughs>
ขายมันแหละบ่ถ้าอยากได้บ่ขายให้
แล้ว เฮ้ ย
ขายรายบ่ได้น่ะสามแสน
แม่เฒ่าสิแป้งให้ใหม่เด้อเฮือนนี่สิหมางออกเด้ออันนี้เด้อ นี่เด้เอาตรงงามๆนี่ใส่
เหนื่อยเจาะตังอันไหนดงเหมือนเจ้าไข่กะ แห้งอ้อ
ไผสิมา
ในเจาะผ้าสมัยอ่อน
ไผสิโจะให้
ฮะ
ไผสิโจะให้
นายจุดไหนนกวดนี่ดงไม้ตรึบไหนนกวดนี่ เขาขึ้นมากวดเบิ้งบอนนอนบอนนั่น อย่าน้อยๆเจาะเจาะออร์ตัง
ได้บ่แม่เท้า
ได้เจ้าตา
แม่ผ้าไม่เหี่ยให้งาม เอาผ้าเจ้าออก
แห้งดีปานนี่กะ
ใส่ผ้าใหม่ให้
แห้งดี
แล้วว่าจะได้แก
แห้งดี
<laughs> เออผู้นั้นบ่
ว่าแล้วว่าจะได้จะไปหา
เรายังไปหาเขาติหาคน
เดี๋ยวเราก็มาเด้
นี่ละมาแล้วเด้ยังอย่าขึ้นเอาคอตี
พูนเราไปคืนพูน บริถ่าย <laughs>
อีกเด้อพี่น้อง
เจ้าก็เอาอิงไปทางนั้นเลย ฮะ
เราเริ่มแกะ
ยกแล้วแก
หึ
ก็
นี่เออ เอออยู่ขาบซ่องโหลดนะ
เรื่องนี้คือ
<laughs> ฮะ บ่มีนี่เบิ่งแกะก่อน เอาจงไว้ซอง
ไม่ไม่
สำหรับคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปซ่อมแซมเพื่อนแม่เฒ่าเนาะพี่น้องอนามัยให้เพิ่นเนาะฉะนั้นก็เบิ่งในคลิปต่อไป ถ้าพี่น้องเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แน่นอนสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็คลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องทุกท่านที่ว่าให้ทุนมาเพื่อช่วยเหลือครอบครัวอ่าหรือว่าแม่เฒ่าทางบ้านปะตุงเนาะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย